สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นอนุบาล สาม ของคุณครูนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ครอบครัวของฉัน ซึ่งวันนี้ครูเลนำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน ถ้าเด็กๆเปิดใบงานก็จะมีอยู่หนึ่งแผ่นที่มีรูปครอบครัว แล้วก็มีภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง ทีนี้ให้เด็กๆพูดตามครูเลนะคะ F A M I L Y Family ครอบครัว อีกครั้งนะคะเด็กๆ พูดตามคุณครูค่ะ F A M I L Y Family ครอบครัว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้ใบงานให้เด็กๆระบายสีครอบครัว ใบงานสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ทำใบงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ